안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ชาวเนติเซนเกาหลีกำลังพูดคุยกันอยู่ในเว็บบอร์ดออนไลน์ของเกาหลีในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการแสดงเพลงของรุ่นน้องกับรุ่นพี่นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันกับการที่รุ่นน้องเนี่ยมา cover หรือว่ามาทำการแสดงเพลงของรุ่นพี่ ซึ่งก็เป็นเพลงที่เป็นตำนานบ้าง หรือว่าเป็นเพลงที่โด่งดังมากๆของรุ่นพี่บ้าง รุ่นน้องเนี่ยก็จะนำมา cover ใหม่แล้วก็มาทำการแสดงโชว์ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลปลายปีเองก็ตาม หรือว่าในงานต่างๆนะครับรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆในช่อง Official ด้วยเช่นเดียวกัน ชาวเน็ตในตอนนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนกันนะครับว่าเห็นรุ่นน้องเนี่ย cover หรือว่าทำการแสดงเพลงของรุ่นพี่กันบ่อยแล้วชาวเน็ตก็เลยอยากที่จะเห็นรุ่นพี่เนี่ยทำการแสดงเพลงของรุ่นน้อง cover เพลงของรุ่นน้องกันบ้างในรายการเพลงส่งท้ายปี ซึ่งชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็ได้รวบรวมกันมานะครับว่าอยากเห็นรุ่นพี่คนไหน cover เพลงไหนของรุ่นน้อง แล้วก็ cover เป็นใครในวงรุ่นน้องบ้าง โดยชาวเนติเซนเกาหลีแล้วก็ในกระทู้นะครับได้ยกมาว่าอยากเห็นไอรีนรุ่นพี่ไอรีนจากวง Red Velvet นั้นได้ทำการ cover เป็น wonyoung จากวง ive นะครับแล้วก็ cover ในเพลง Love Dive นั่นเอง เพลงที่ดังมากๆอีกหนึ่งเพลงจากสาวๆวง ive นะครับแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าอยากเห็นไอรีน cover เป็น wonyoung บ้าง เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นตำนานความ visual เหมือนกัน และก็มีจริตการแสดงบนเวทีที่มีความคล้ายคลึงกัน อยากเห็นไอรีนเป็น wonyoung บ้างว่าจะเป็นยังไง อีกหนึ่งสาวที่ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยบอกมานะครับนั่นก็คือเจนนี่จาก blackpink อยากเห็นเจนนี่จาก blackpink นั้น cover เพลงของ le sserafim นะครับใน Antifragile ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงของความมั่นใจนะครับ เป็นตัวแทนแห่งความมั่นใจของสาวๆ ชาวเน็ตก็บอกว่าเจนนี่เนี่ยน่าจะเหมาะกับการ cover เพลงนี้ก็อยากเห็นมากๆ หวังว่าสักวันจะได้เห็น หวังว่าฝันจะเป็นจริง อีกหนึ่งสาวนะครับจาก Gen สาม เช่นเดียวกันที่ชาวเน็ตบอกว่าอยากเห็นมากๆกับการ cover เพลงรุ่นน้องนั่นก็คือ nayeon จาก twice อยากเห็น nayeon เนี่ย cover ในเพลง Attention ของรุ่นน้องอย่าง New Jeans ถ้าสะบัดผมเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ nayeon ซึ่งชาวเน็ตคนอื่นๆเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เห็นด้วยกันเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าฉันอยากเห็นสิ่งนี้มากๆว่าถ้าเกิดขึ้นจริงจะเป็นยังไง ถ้าหากไอรีน cover เพลงของ ive อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าได้โปรดทำให้ฝันของทุกคนเป็นจริงได้ไหม ฉันอยากเห็นรุ่นพี่ cover เพลงรุ่นน้องมากๆ และก็ยังมีคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าน่าจะเป็นการ cover ของคนสวยที่ cover เพลงของคนสวย ถ้าหากไอรีน cover เพลงของ wonyoung คอมเมนต์ต่อไปก็ได้บอกว่า attention กับ nayeon เป็นอะไรที่เหมาะกันดี แต่ถ้าหาก Hype Boy ด้วยเนี่ยน่าจะเหมาะกับอิจีเหมือนกัน อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ได้บอกนะครับว่า antifragile เพลงนี้ดูมั่นใจเหมาะกับเจนนี่มากๆ และฉันเชื่อว่าถ้าหากทำการแสดงจริงๆ เจนนี่จะสามารถทำออกมาได้ดีสุดๆ ถ้าหาก blackpink ทั้งวงลอง cover Antifragile ดูก็น่าจะน่าสนใจไม่ต่างไปจากเจนนี่คนเดียวเลย ลองคิดดูถ้าหากทั้งสี่สาว blackpink เต้นเพลงนี้ ทุกอย่างจะลุกเป็นไฟ เรียกได้ว่าชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าในหากรุ่นพี่จาก Gen สาม cover เพลงของรุ่นน้องจาก Gen สี่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงนะครับคิดเหมือนชาวเน็ตเกาหลีกันหรือเปล่าที่อยากให้รุ่นพี่ Gen สาม cover เพลงของรุ่นน้อง Gen สี่ ดูบ้างลองมาคอมเมนต์กันนะครับว่าอยากเห็นใครจาก Gen สาม cover เป็นใครเพลงไหนจากเด็กๆ Gen สี่ ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ชาวเนติเซนเกาหลีกำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีดราม่าอะไรนะครับทุกคนแค่อยากจะเห็นว่าถ้าหากรุ่นพี่ลองเปลี่ยนมา cover เพลงรุ่นน้องบ้างเนี่ยจะเป็นยังไงน่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆและคงจะเป็นสีสันให้กับเทศกาลเพลงส่งท้ายปีจริงๆนะครับถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็จะสานฝันชาวเน็ตเกาหลีกันสุดเลยทีเดียวใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ